สวัสดีครับ มันเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งครับผม ก็เรียกว่าข่าเล็กครับผม หรือว่าข่าป่า รสชาติมันจะหวานเค็ม เผ็ดหอม มันเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งครับผม นี่เม็ดของมัน หนอกข้าวได้ ใส่แกงคั่วได้ครับ ทุกคนรู้จักไหมครับผม มันจะอร่อยกว่าข่าแดง อร่อยกว่าข่าเมืองครับผม อร่อยกว่า ครับ ข้าวยาครับ สมุนไพรบ้านๆ ครับ รสชาติอร่อยกว่า นี่ครับ ดอกของมันก็มีสีสันที่สวยครับผม เป็นเอกลักษณ์ นี่ครับ ทุกคนแลดอกข้างใน มันก็เป็นคล้ายๆ เหมือนกล้วยไม้อะครับ ดอกที่ว่าสวย สวยมากชนิดหนึ่งครับผม มันมีสีแดง แดงออกเลือดนกอะครับ แล้วก็สีขาวอมชมพูนิดนิด ลูกของมันก็กินได้ครับผม ใช้หนอกข้าวได้ครับ รสชาติมันจะเผ็ดร้อน อร่อย สมุนไพรครับ สมุนไพร หลายคนอาจจะไม่รู้จักครับ แต่บ้านผมจังหวัดนครนี่ก็นิยมเอามาทำแกงครับผม มันจะออกตามธรรมชาติครับ ตามอยู่แถวป่ายางอะไรแบบนั้นเนี่ย ลองเลยครับ ลองหาเลยครับ ลองเอามาแกง ได้แกงคั่ว แกงพริก ข้าวยาครับผม สุดยอด สวัสดีครับ